สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แก้วมี How to มาฝากนะคะสำหรับ How to ลุคนี้เป็นลุคที่เป็นงานถนัดเจ้เลยนะคะ จะเห็นความฉ่ำของเจ้มากๆนะคะ ในลุคนี้ แถมนะคะงานฉ่ำของเรานะคะมาในรูปแบบราคาเบาๆเรามาของแบรนด์ Seventeen นะคะเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษเฮ้ยมาไกลแล้วทำไมมาอยู่ในโหมดของราคาเบาๆถ้าใครที่เข้าห้างบ่อยๆเข้าบูธบ่อยๆนะคะก็จะรู้ว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างราคาเบาอ่ะมีขายที่บูธนะคะทุกสาขาเลยก็เป็นลุคที่แบบใสๆไปไหนก็ได้ไปดูกันดีกว่าว่าแก้วแต่งหน้าฉ่ำวาวแล้วก็เครื่องสำอางที่น่าเล่นฝุดๆวันนี้คืออะไรบ้างมีอะไรมาแบบข้างใครกันบ้างนะก็ไปชมกันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับ How to แต่งหน้าลุคนี้ค่ะก็ไปชมกันเลยนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตเก็บผมก่อน เพื่อให้ง่ายต่อลุควันนี้ที่แก้วจะแต่งให้ทุกคนได้ดูด้วยลุควันนี้นะคะที่เราจะแต่งกันก็จะออกแนวแบบไปได้หลายที่นะคะแต่ว่าวันนี้เรามาทะเลกัน Seventeen หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักคือเขาเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษขายตามร้านบูธต่างๆแล้วแก้วมีผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งลายเลยนะคะก็คือสามารถแต่งได้ครบทั้งหน้าเลยก็เลยจะเอามาแต่งในลุคนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะฉ่ำวาวเป็นงานเกาหลีงานถนัดเลยอ่ะคือมันไม่ยากเลยนะคะจะเริ่มใช้ด้วยตัวนี้นะคะนี่ Seventeen Skin Wow นะคะ Three-Way Highlighter นะ Primer เลยแบบนี้อย่างที่แก้วใช้ก็ได้นะคะหรือว่าเราจะผสมรองพื้นทาขั้นตอน สุดท้ายก็ได้ให้มันฉ่ำๆช่วงแบบหน้าแก้มที่แก้วชอบให้มันวาวๆแล้วก็ ตรงเนี่ยพวกนี้แค่นี้พอพอทาแล้วเราจะเห็นเลยว่าหน้ามันจะดูแบบ glow ขึ้นนี้เดี๋ยวเราจะได้ใช้อีกแน่นอนเพราะเดี๋ยวเราต้องการความฉ่ำวาวเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้แหละต่อมานะคะเราก็จะมาลงที่งานผิวกันก่อนเลยนะคะรุ่นนี้ Seventeen บี บี All in One Magic Makeup นะคะสองสีให้เลือกนะคะใช้ลุคใสๆมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้านะคะก็มีสารกันแดดในตัวมีสี medium กับสี light เดี๋ยวแก้วจะดูก่อนว่าเออผิวแก้วมันแบบไปทางไหนนะคะกล้องอาจจะเห็นว่าขาวเพราะว่าแดดมันส่องมาบางทีแดดมันหุบมันก็เลยดำมันเหลืองบ้างก็มันอยู่ที่กล้องนะจริงๆแล้วแก้วเป็นคนผิวขาวเหลืองออกไปทางเหลืองๆไม่ได้เป็นคนขาวแบบขาวเกาหลีอะไรเงี้ยคือเป็นออกเหลืองเลยนะมีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคือราคาแก้วแนะนำให้ไปเช็คที่บูธดีกว่าคือจะบอกว่าหน้าฉ่ำเลยอะเมื่อกี้ลงไปอะ นี่นะคะก็เดี๋ยวขอดู test สีนิดนึงนี่สี medium นะคะก็จะเข้มกว่านิดนึงสี light ก็จะออกโทนชมพูชมพูเดี๋ยวจะผสมกันแล้วก็ลงแนะนำว่า ให้ค่อยๆไปทีละนิดคือแต่งหน้าคือเราไม่ต้องลงไปแบบทีเดียวปังปังปังคือเราค่อยๆผสมไปแล้วค่อยๆลงไปนะคะ ตัวเนื้อรองพื้นนะคะเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้ฉ่ำวาวตัวเมื่อกี้ก็จะช่วยให้ผิวหน้าเราฉ่ำวาวมากขึ้นนะคะ แก้วจะใช้ตัวนี้นะคะนี่เรามีทั้งสามสีเลยนะคะตัวนี้ชื่อว่า Seventeen นะคะ Stay Time Concealer นะคะมีทั้งหมดสามสีนะคะขาวมากๆนะคะก็คือ Extra Fair แล้วก็สี Fair เฉยๆนะคะก็จะขาวรองลงมาแล้วก็สี Medium เดี๋ยวจะใช้ตัวสี Fair นะคะใต้ตา แต่ว่าเอ้ยเกลี่ยไม่ยากนะคะนี่เกลี่ยง่ายนะคะ โอเคนี่เลยนะคะตาเราก็จะดูสว่างขึ้นมานะคะจากนั้นก็จะใช้สีมีเดียมนะคะจะมาปกปิดรอยสิวกันนิดหนึ่งจริงๆแล้วมีสิวนะคะตรงนี้ แล้วก็ข้างจมูกแบบนี้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะคิดว่าน่าจะตามด้วย Loose Powder หรือว่าแป้งฝุ่นที่มันบางเบาแต่ตัวนี้เขาเป็น Seventeen Miracle Matte Loose Powder นะคะ Oil Free ก็คือคุมมัน คนที่ผิวมันก็น่าจะเลือกอะไรที่มันแบบบางเบาแต่ว่ามีการคุมมันเกิดขึ้นถ้าระหว่างวันเราไปเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ยังคุมมันได้เทมาตรงนี้ เอาเทมาแบบพอเหมาะพอดีนะคะเนื้อแป้งเขาจะแบบดูเนียนละเอียดมาก เนี่ยคือแบบกลืนไปกับผิวพวก loose powder คือเขาจะไม่มีสีเนาะเราก็ไม่ต้องเลือกสีให้ยุ่งยากใช้กับแปรง เคาะก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยๆวนไปที่ใบหน้าของเรา เน้นช่วง T-zone นะคะที่มันจะแบบเกิดการมันระหว่างวันเกิดขึ้น palette คิ้ววันนี้เราปั้งจริงๆนะคะคิ้วนะคะที่เขาบอกว่ามีหลากหลายในอันเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจียงไรนะคะตัวนี้ถ้าใครที่ตามกันมาตั้งแต่แรกเริ่มก็จะเห็นว่าเจอินอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับการฉ่ำวาวที่แบบ วาวจริงขั้นตอนการเขียนคิ้วมาบอกว่าเขียนยังไงอะไรยังไงเขาจะมีแบบเนื้อแว็กนะคะแล้วก็เนื้อฝุ่นแล้วก็ไฮไลท์นะคะแล้วก็มีเป็นดินสอมาด้วยนะคะจิ๋วๆแบบนี้ แล้วก็มีแปรงเนาะคิ้วแก้วมันค่อนข้างเป็นคิ้วอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ดินสอของเขาที่มานะคะเส้นโครงคิ้วเพราะว่าคิ้วแก้วมีอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่มีอ่ะอันเนี้ยแก้วคิดว่ามันครบเลย อ่าดินสอค่อนข้างนิ่มนะคะไม่แข็งมาก เราจะเว้นช่วงหัวไว้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้แบบ จากนั้นแก้วก็จะใช้แบบฝุ่น ตัวอันนี้ละกันนะคะ เบาๆ ก่อนที่เราจะจบงานคิ้วเราก็เอาไฮไลท์นะคะ มีก็ใช้ให้หมดนะคะ มาไฮไลท์โหนกคิ้วเพื่อให้ได้รูปนะคะ มันก็จะเป็นเงาเงาขึ้นมา คิ้วเราก็จะได้รูปมากขึ้น เป็นไง เป็นไง โปรดเห็นว่า มันเป็นโครงขึ้นนะคะ เบามือนะคะนี่ที่ดวงตานะคะ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะเป็น Seventeen นะคะ เขาชื่อว่า I I Crayon Eyeshadow เนื้อแบบค่อนข้างจะเป็นครีมครีมครีมแบบนี้ เราก็จะเอามาทาทั่วพับเปลือกตาก่อน เพื่อเป็น base รอง สีตาของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เป็นแบบไฮไลท์หัวตาด้วยนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างนิ่ม แก้ว confirm ได้เลยว่าทุกอย่างที่ใช้ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท มี สอง สีเลยนะคะ ก็คือเขาชื่อว่า Seventeen นะคะ T O Eyeshadow นะคะ ตัวสีออกที่มันมีแตกไปนิดหนึ่งก็คือออกสีสี Sky Rose นะคะ แล้วก็ตัวนี้สี Violet Chic สีม่วงนี่คือ Violet Chic แล้วก็อันนี้สี Sky Rose ใช้ สอง อันเลย เทาๆ ม่วงๆนะคะ ลงซ้ำอีกทีทั่วพับเปลือกตาก่อน ก็จะใช้สีม่วงเข้ม ตรงนี้นะคะ มาลงชั้นพับตาเล็กๆของเรา ให้มันดูเด่นขึ้นมา ให้มันดูชัดขึ้นมานะคะ เราจะขอใช้สีส้มตรงนี้ นะคะ สีส้มวิงวิงนะ ก็จะไฮไลท์หัวตาด้วยตัวเดิมนะคะ เป็นแท่ง liner กันนะคะ ด้วยตัวนี้ Seventeen High Drama Intense Liquid Eyeliner นะคะ ก็เป็นอายไลเนอร์แบบจิ้มจุ่ม นี่ คิดว่าค่อนข้างแห้งไวนะเนี่ย คือแบบพอวาดลงไปแล้วมันก็แห้งเลย แล้วไม่ถนัดกรีดอายไลเนอร์แบบที่มันเป็นอายไลเนอร์แบบนี้นะคะ ค่อนข้างแห้งไวกว่าที่เคยลองมานะ อืม ก็จะไม่วิงหางมากนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าปกติแก้วไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยอินกับ packaging แบบนี้เพราะว่าแก้วเป็นคนเขียนอายไลเนอร์ ได้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้เก่งมากนะคะตัวนี้โอเคคาร่าตัวนี้แก้วเคยใช้นะคะใช้โอเคอันนี้เป็น Seventeen Doll Up นะคะเป็น packaging ดำแดงแบบนี้เคยลองมาคือมันปัดค่อนข้างโอเคแล้วก็ปัดสวยปัดงอนนะคะแล้วก็ขนตาขึ้นดีแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนเดี๋ยวเราจะดัดขนตาก่อน ปัดเลยนะคะหัวเขาจะเป็นแบบนี้ ปัดข้างล่างให้เป็นขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวเราจะติดขนตาอีกนิดหน่อยนะคะไม่เยอะมากเบาๆก็ชอบมากเลยคือปัดขนตาล่างได้แบบ สะพรึงงึงงันนะคะ Seventeen Cheek and Lip นะคะ Gel Tint Coral Cut นะคะทาแก้มนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วลืมทาก่อนนะคะก่อนแต่งหน้าแดงๆแบบเจลๆแบบนี้ ก็จะเบามือเพราะว่ามันจะเป็นน้ำให้เลยนะคะแบบนี้ แล้วก็เติมเข้าไปในข้างในริมฝีปากด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะมา shading นะคะตัวนี้เป็น Seventeen Define and Contour Kit นะคะสี medium นี่นั่นนิดหนึ่งนี่ ก็เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะจริงๆแล้ว Seventeen นี่ก็ดีนะคะเขาจะมีแบบว่า guideline มาให้ว่าประมาณนี้นะที่คุณควรจะลงอะไรเงี้ยสำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้ ดูสวยนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะเราไม่ต้องการให้เห็นกรอบชัดมาก นิ้วดีกว่าง่ายดีก็จะเก็บแค่ปีกจมูกตรงนี้พอ มันจะได้ดูธรรมชาติ ไฮไลท์นะคะตรงนี้ สีขาว มาตรงนี้นะคะ แต่ไฮไลท์ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเนื้อ matte เนาะมันจะขาวแบบ matte matte เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Skin Wow ดีกว่า แก้วชอบความที่อะไรที่มันแบบสะพรึงไปเลยให้โลกรู้ว่าฉันทาไฮไลท์นะคะนี่ ก็จะบีบเบาๆแล้วก็ค่อยๆ tap tap ไปที่ใบหน้าถ้าใครที่ไม่ชอบความแบบหนึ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 บเดี๋ยวก็เอาแป้งฝุ่นแบบ tap นิดนึงนะคะมันก็จะหายแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เหนียวอะไรมาก อ่าถ้าใครที่ไม่อยากโกมากก็ ข้ามขั้นตอนนี้นะคะ เริ่มเริ่มเยอะแล้วเริ่มทำแบบเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเด็ดจริงไหนที่ตกกระทบแสงเยอะกว่ามันก็จะฉ่ำมากกว่านะแต่จริงๆแล้วมองให้มันเท่ากันนะคะแล้วก็กดลงไป มันก็จะได้ไม่หนึบหน้านะ Seventeen นะคะ Soft Matte Lip Cream นะคะตัวนี้ก็ไม่แน่ใจชื่อสีนะคะแต่เขาจะเป็นลิปแบบ จิ้มจุ่มแบบนี้สีออกเดี๋ยวสวอตให้ดูนะคะ สีปังมาก นี่สีนี้เลยนะคะออกโทนตามแพคเกจจิ้งเขาเลยนะคะ ก็ออกแบบส้มๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How to แต่งหน้าลุคนี้ของแก้วนะและก็หวังว่าทุกคนจะได้เครื่องสำอางนะคะถูกและดีนะคะไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้แก้วทำ How to ต่อๆไปนะคะหรือว่าคลิปต่อๆไปก็ได้นะคะคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วก็ได้เหมือนกันนะคะมีอะไรมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้หรือว่าจะไปที่ Instagram Facebook FanPage หรือว่า Twitter ก็ได้นะคะก็จะขึ้นไว้ให้แล้วเข้าไปทักทายกันก็ได้นะคะหรือว่าเจอกันที่ไหนก็ทักทายเจ้ด้วยนะคะจริงๆแล้วเจ้ขาใหญ่มากเลยนะคะดูที่ขาเป็นอันดับแรก <laughs> โอเคนอกเรื่องแล้ววันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบาย วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวไม่ต้องกลัวแขนย้อยนะคะบายสวัสดีค่ะ